แต่เพิ่นมันแต่ว่าเพิ่นมันบ่เป็นเฮียนคือของยาย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะส้มมาถึงแล้วบ้าน บ้านโนนตาด ตำบลดูนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่ล่ะเฮียนหลังนี่ล่ะที่พังที่ว่ากำแพงพัง
โอ้เฮ็ดหนึ่งกำแพงพัง
จ้า
ปอดข้างหน้าพังหมดเลยเนาะครับ
จ้า
มันบ่แม่ อยู่จะคนนี่แม่เฮียนนี่
เดียว
แม่ผู้เดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่คุณแม่ซื้อหยังก่อนนี่
นางแก้วจิตมั่น
นางแก้วจิตมั่นอ๋อบ้านโอ้
จ้า
ให้เบิ่งห้อยลาว ปอด
ระวังรถล้มนะลูก
คำเด้อแม่
ดีตัวยายบ่ตาย
ปาดแม่นั่งอยู่นี่เลยบ่
นั่งอยู่แจนั่น
โอ้นั่งอยู่แจไหนนะบ่แม่
จ้า ค่าคืบนี่ละก้อนอิฐกับคน
ปาด คุ้มนี่แม่นเหมือนเลยบ่แม่
แม่นหันเขาก็ออกออกเป็นเฮี้ยน
เขาก็ออกเฮียนกับพัง
อ๋อ
เออ มันมันบ่นี่หรอกแต่ว่าเฮี้ยนมันเป็นเงือกของเขามันเงือก
อืมแห้งล่มน้ำเนาะแม่เนาะแห้งล่มแห้งสั้น
โอ เรียกว่าอยู่ไสล่ะจ้ะ
ผมอยู่หนองเรือ เอาไป หนองเรือหนองเรือ
นี่หนังจ้ะ
ปาดนี่ดีนะโชคดีเห็นคุณแม่เป็นบ่หลายเนาะ
โอ้ยบุญหลายอยู่
คุณหลาย โอ้
อันตรายรอบด้าน
แม่นแม่ บ่คิดว่าสิมาเกิดแถวโซนนี้เนาะแม่เนาะ
บ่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 หัวมันสิเป็นจังไดดอกล่ะ
<laughs> ปาดเทื่อแรกเลยเนาะแม่
เทื่อแรกเลย
นั่นไปกับปิวคือกันเนี่ยหลังสีฟ้าอะไรกันกระเบื้องบินที่กัน
โอ
พัด้ไปอีกอะบินพัดไปอีกอะห้องเฮียนเบอะเบอะอัน
อันนี้ก็ อันนี้ก็คอกงัว
งั้นมัน อืมของงัวกับปิวคือกันบ่ครับ
เออ
ปิวลายผุนไปกองมาให้หน้าเขาบอกโลกที่ฟังกะสี
โอ้ ปาดแม่นหมดเลยตัวนี้เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนใกล้ๆ
ที่เพิ่นไอ้หมองใดที่เขาสอมแซมได้เขาก็สอมแซมไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราสิพาเบิ่ง
ย่านฝนเด้เขาว่าฝนมันสิมาเนาะ
เดี๋ยวเราเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนโอ้ยแม่นหมดเลยตัวส้นนี่
จ้า
อืม
แต่ไม่ได้มีไงแกะเบิ่ง
นี่ครับนี่ก็ไปหมดเลย ปาด โอ้หมองนี้เปิดหมดเลยตัวนี้ โอ้หมองนี้ก็ หมองนี้เป็นของงัวบ่ครับนี่
จ้า
โอ้โหขอเฟือง โอ้เลี้ยงกันเลยตัวนี้เฮียน เป็นเฮียนที่ถือ พายุ ฤดูร้อนนะ หายหมดเลย หายไปเลยสังกะสีโอ้โหลงไปหอกข้างล่าง
ไปเก็บมาตั้งแต่
ในทงหน้าเลยว่ะแม่
ตรงหน้าถึง
อื ม โอ้เฮียนเดี๋ยวไปเบิ่งเฮียนนั่นอีกก่อนเนาะ
อันนี้ก็เฮียนยาย
อ๋อ
เจ้าก็บ่อยู่ทุกคน
อ๋อ
ผู้เดียว
เอานั่นกะ กระเบื้องก็แตก กระเบื้องแตกอีก โอ้บ่คิดว่าสิเกิดเนาะ เฮียนของแม่นี่เป็นอีหยังนะครับนี่มีแต่กระเบื้องแตกบ่แม่
กระเบื้องกับสังกะสีมันเพิ่งไปแต่ว่ามันก็อันพอสิซ่อมได้อยู่
อ๋อ อ๋อ
สีลงได้อยู่แต่ว่ามันบ่ทันมีคนเฮ็ดให้นี่
อ๋อ
เออมันตก
อันปอพ่อเพิ่นก็บ่มีหน่วยงานปอพ่ออ่าดูหน้าบ่ทันลงมาซอยบ่แม่
อันสอทอนะ
อันปอพ่อหมู่อ่าบรรเทาสาธารณภัยเพิ่นก็บ่ทันได้ลงมาซอยบ่แม่
อันมื้อเช้าแม่นหมู่อัน อิหยังก็
อบตไหม
เอออบตเขาแม่มาอยู่มื้อเช้านี่เขามา
อ๋อ อ๋อ น่าเพิ่น
ซอยเรือนหลังนี้
อ๋อน่าจะทยอยมาเรื่อยๆล่ะแม่
เออ
ปอพ่อป้องกันภัยนะเพิ่นจะมาซอยอยู่แล้ว
ทางพู้นมันก็เพิงอยู่
แหมเพิ่นก็สิเอางบประมาณออกมาให้อยู่เพราะว่าเขาให้อยู่ดอก มีงบให้อยู่ อบตเพิ่นเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็มาสำรวจดอก ผู้ใหญ่บ้านมาเช็คเนาะแล้วเขาก็เอาเงินมาให้ เด้อแม่เดี๋ยวเราไปเบิ่งเรื่อยๆก่อน แม่นหมดเลยครับกลุ่มนี้ นี่ แต่ว่าเรือนคุณแม่นั่นเพิ่นเป็นแรง เรือนคุณแม่นั่นเพิ่นเป็นแรงเนาะแบบพังหมดเลยครับหว่างแผ่นดินไหวบางหนึ่ง แล้วก็พอแผ่นดินไหวเสร็จปึ๊บแล้งมาถูกพายุฤดูร้อนตืมใส่อีกครับ นี่แต่ว่าหลังหลังเรือนนี้นี่ถืกพายุฤดูร้อน นี่ อ่ะก็เบิ่งเปิดมาเลยครับเรือนหลังนี้ บ่มีคนอยู่ แต่ว่าไปหมดเลย อู้หลังเรือน หลังเรือนนี่ปลิวหมดเลย เรือนนี่บ่มีคนอยู่ ก็เลยบ่บ่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าบ่มีคนอยู่ หลังเรือนนี่ไปหมดเลยครับ เดินทางมาถึงแล้ว โอ้ยอยู่หม่องมุมเลยครับ อ๋ออยู่หม่องมุมเลย อ๋อ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านที่พัง อ่าแผ่นดินไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เออมาเบิ่งความเสียหายครับ โอ้เสามันกะอันนี้นำเลยครับ เสาก็รู้สึกว่าเหล็กกะบ่ค่อยดีปานใด เบิ่งนะครับเป็น บ่ค่อยแข็งแรงปานใดเหล็ก เหล็กที่เฮ็ดเสา อือมาแล้วสาเหตุของเรือนพังนี่ท่านเบิ่งเด้อเหล็ก เหล็กที่เอามาเฮ็ดนี่ ป๊าดผมก็ว่าแล้วคือว่าเรือนคือพังลงได้ง่ายง่ายแท้ โอ้ พ้อสาเหตุ ป๊าดหลุดออกจาก โอ้ นี่ เบิ่งเหล็ก เหล็กอันนี้น้อยหนึ่ง ป๊าดหลุดออก มีคนอยู่บ่ครับเรือนหลังนี้บ่มีเนาะครับ
บ้านหลังนี้เขาสร้างไว้ให้ลูกชายพอดีลูกชายไปได้แฟนใหม่แฟนอยู่นู่น
อ๋ออยู่พุ่นบ่พ่อ
เลยเขาสร้างไว้
อ๋อแต่ว่าก็ขึ้นบ้านเลขที่อยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม ครับมีครับ
โอ้เดี๋ยวก็ได้เงินซอยเหลือแล้วนี่
ผมไม่อยาก ว่ายังไงก็ช่วยเขาต้องครึ่งหนึ่งนะบ้านทั้งหลัง
อ๋อมีมีอยู่มีอยู่
อืมมันต้องได้ครึ่งหนึ่ง
มีอยู่มีอยู่ เงินมีบ้านเลขที่มีได้อยู่
นี่มีบ้านที่เขาสร้างให้ลูกชาย
ป๊าดเออส้ม แต่ว่าเรือนนี่ก็ บ่มีคนอยู่เด้อครับบ่มีคนอยู่บ่มีคนอาศัยเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ว่าเพิ่นย้ายออกไปตามที่เพิ่นบอกกล่าวไว้ จะมืดแหน่จักหน่อย แผ่นดินไหว โอ้ขอโทษขออภัยเด้อครับที่มาค่ำเด้อครับ แผ่นดินไหวเฮ็ดให้ตัวเรือนพังลงทรุดลงเลยครับ โอ้แต่ว่าก็จั่งว่ายังยังดีเด้อครับได้ยกขึ้นใหม่ได้ แบบว่าใช้เอ่อมาดีดดีดตัวเรือนขึ้นไปใหม่ได้ แบบว่าแบบคือที่เพิ่นยกบ่หรือเพิ่นจะรื้อเฮ็ดใหม่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน โนนตาลนะครับโนนตาดโนนตาดตำบลดูหน้าหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ มาเบิ่งความเสียหายโอ้เรือนนี่ บิดเบี้ยวเลยครับ อาจจะมืดในเด้อท่านผู้ชมแล้วผมจะเปลี่ยนกล้องก่อน บิดเบี้ยวเลย พายุ ทั้งถูกพายุทั้งถูกแผ่นดินไหว เหตุการณ์แผ่นดินไหวล่าสุดนี่ครับ หว่างมื้อสองมื้อที่แล้ว ไปหมดเลยครับเรือนแถวนี้ ป๊าดเบิ่งแต่โครงสร้าง เบิ่งแต่เหล็กก็รู้แล้วท่านผู้ชมนี่เหล็กนี่ ป๊าด เหล็กเส้นน้อยน้อยเอง นี่ ท่านผู้ชมเบิ่งการเฮ็ดเสา ป๊าด เสาผุขึ้นสนิม มีเรือนใดอีกนะครับที่ที่พังมีเรือนนี่เนาะแถวโซนนี่
กับกับเงี้ยหลังแรกอ่ะ
อ๋อหลังแรกอ๋อ
เห็นไปหลังแรก
เห็นเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เรือนที่เฒ่าแม่เลาอยู่เนาะ
จ้ะแม่น
โอ้ดีนะแม่เลาบ่เป็นหยังเนาะ
เราอันเราไปอยู่น้ำมุมพอดี
ครับ
แต่มันบ่ค่าบุ้งเขาไปอยู่ไล่ตรงเราก็สิเก็บอยู่แล้ว
โอ้แม่นแม่น
มาเร็วโหด
เป็นกลางวันหรือกลางคืนครับนี่
สี่โมง
อ๋อสี่โมง
สี่โมงกว่าๆนี่แหละ
โอ้ผมมาบ่ทันท่านผู้ชมตอนนี้ก็มืดแล้วจักหน่อยหนึ่ง แผ่นดินไหว
ครับผมไปไหนมาครับจักก้า ดับแม่มุกจะได้สิได้นอน เออ ไฟดับจักก้า
หม้อแปลงระเบิดครับ
อ๋อ
ระเบิดตู้มเลยหม้องหนึ่ง
ระเบิดอยู่ไสในบ้านนะ
ครับนั่นไอ้ไอ้ไอ้เสากลางบ้านเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่นก็มาอยู่ปลัดเพิ่นก็มา ก็เลยว่าเร่งให้ยายก่อน ว่ายายติดหนักกว่าเขา ซึ่งกับคนชรานำคนผู้เฒ่าแล้วก็คนพิการ
เรือนนี้มีคนอาศัยแต่สิได้เงินเร็วกว่าหมู่อยู่นี่ เงินช่วยเหลือนี่ ดีแต่คนบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
โอ้ยดีแล้วเหลืออยู่ค่ะฟ้ามือเนี่ยยังวะ
อื ม
ลูกก็ผมมันเอาไปไว้กอไฟพุ่น นี่เฮียน